อาจจะต้องมีการหารือร่วมกับผู้ว่ากทมคนใหม่นะครับต้องถามคุณประจักษ์นะครับว่าเรื่องนี้น่าจะพลาดไม่ได้ต้องติดตามกันเพราะว่าจะเป็นจุดชี้วัดจุดยืนของผู้ว่าคนใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยคู่กรณีหรือว่าเป็นประเด็นร้อนไม่ใช่เฉพาะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของกระทรวงมหาดไทยกับทางรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นนะครับพ่วงมาถึงเรื่องผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ด้วยนะฮะอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเมกะโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโครงการ2โครงการรวมอยู่ในโครงการเดียวกันนะครับเพื่อความชัดเจนเพื่อความเข้าใจนะครับมีโครงการลงทุนรถไฟฟ้าสายสีเขียว กับการต่อขยายอายุสัมปทานให้กับทาง BTSC ออกไปอีก30 ปีครับรวมอยู่ในเมกะโปรเจกต์อันนี้ที่มีการพูดถึงเรื่องโครงการส่วนต่อขยายนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเขียว นี่เป็นเรื่องที่จะท้าทายสำหรับจุดยืนการตัดสินใจของผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่าในช่วงของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนี่ประกาศจุดยืนชัดเจนครับไม่เห็นด้วยกับการต่ออายุสัมปทานนะฮะ ซึ่งการตัดสินใจของคุณชัชชาติณคำรบนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่จะสะท้อนจุดยืนความแน่วแน่มั่นคงชัดเจนของตัวเองเท่านั้นแต่ว่ายังจะสะท้อนถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นจากโครงการนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นครับมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นแน่ๆเพราะโดยทั่วไปไม่มีใครรู้รายละเอียดไม่มีใครรู้ไส้ในนะครับว่าจริงๆแล้วโครงการนี้มีข้อตกลงมีเงื่อนไขมี TOR ในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยแค่ไหนอย่างไรไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากจะเป็นการแสดงจุดยืนของคุณชัชชาติแล้วก็ยังจะสะท้อนถึงเอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดขึ้นตามมาด้วยนะครับคงจะจำก็ได้นะครับสำหรับโครงการส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียว เป็นหนึ่งในโครงการที่ทำให้ในส่วนของทางรัฐบาลเองก็มีความเห็นต่างมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นถึงขั้นบอยคอตไม่เข้าร่วมประชุมครม.นะครับก็คือกรณีของรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยทุกคนเลยครับ มีการบอยคอตไม่ยอมเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับหลังจากทราบว่ามีวาระเกี่ยวข้องกับการพิจารณาและให้ความเห็นชอบ โครงการส่วนต่อขยายโครงการสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับ ภูมิใจไทยนั้นมีจุดยืนมีข้อสงสัยอยู่4ข้อหลักนะฮะหลักๆนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน เรื่องของการนำทรัพย์สินเนี่ยไปก่อให้เกิดประโยชน์ในเชิงธุรกิจนะตกลงเป็นของใครกันแน่ ถัดมาก็คือความชัดเจนในเรื่องของตัวบทกฎหมายนะครับว่ากฎหมายเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีอะไรผิดกฎหมายใช่หรือไม่ และอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับค่าโดยสารสูงสุดนะครับ65 บาทนะฮะ เป็น เงื่อนไขเรื่องราคาที่ทางพรรคภูมิใจไทยมองว่านี่มันสูงเกินไปหรือเปล่าประชาชนจะเป็นผู้ที่เดือดร้อนหรือไม่นะครับมันก็เลยทำให้สุดท้ายภูมิใจไทยเนี่ยก็ตัดสินใจในการที่จะบอยคอตไม่เข้าร่วมประชุมครม.ในวันนั้น คือโครงการนี้ถ้าสังเกตให้ดีนะครับเป็นโครงการที่กระทรวงมหาดไทยนะฮะ ก็พยายามที่จะผลักดันพยายามที่จะเดินหน้าเต็มที่ครับมีการนำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาเพื่อที่จะเดินหน้าต่อเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยรวมแล้วก็เกือบจะ10 ครั้งนะฮะ โดยเหตุผลของทางกระทรวงมหาดไทยก็คือต้องการให้โครงการนี้เดินหน้าไปต่อ แต่ว่าการพยายามที่จะผลักดันแล้วก็แสดงออกอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ก่อให้เกิดคำถามตามมาสำหรับวงนอกและประชาสังคมโดยทั่วไปบอกว่าเอ๊ะมันมีอะไรพ่วงอยู่ในสัญญานี้หรือไม่อย่างไรทำไมจึงผลักดันกันขนาดนี้นะฮะนี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมา กระทั่งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ตระหนักนะครับว่านี่เป็นโครงการใหญ่ เป็นโครงการที่จะมีผลต่อคะแนนนิยมอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นก็เลยสั่งให้ยุติโครงการนี้เอาไว้ก่อนเบรกไว้เป็นการชั่วคราวครับให้ทางกระทรวงมหาดไทยทำรายงานชี้แจง4ข้อสงสัยของพรรคภูมิใจไทยให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นมาดูเหมือนว่ามันจะยุติอยู่ตรงนั้นคาราคาซังอยู่ตรงนั้นเพราะถ้าไปถามผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนเก่านะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านก็ยืนยันหลายรอบเช่นกันบอกว่าได้ตอบได้ชี้แจงไปแล้วหลายครั้งเช่นเดียวกันครับมันหยุดอยู่ตรงนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะฮะ มันจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเพราะมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าประชาชนโดยทั่วไปจะเสียประโยชน์ อย่างที่มีการกล่าวอ้างกันหรือเปล่ามันไม่ใช่แค่นั้นครับมันจะเป็นเรื่องของรายได้ของกรุงเทพมหานครหรือทางกรุงเทพธนาคมนะฮะซึ่งเหมือนกับ รัฐวิสาหกิจของกรุงเทพมหานครเนี่ยฮะ จะสูญเสียประโยชน์สูญเสียรายได้หากมีการเปิดให้มีการสัมปทานใหม่หรือเปล่าเพราะว่าสัญญาสัมปทานเดิมมันสิ้นสุดปี 2572 แต่ว่าดูเหมือนว่าความพยายามในการที่จะผลักดันเสนอเข้าครม.นี่ก็คือจะมีการเพิ่มขยายเวลาสัมปทานออกไปถึงปี 2602 ครับ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยตั้งเป็นข้อสงสัย พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่าทีล่าสุดเนี่ย แสดงจุดยืนต้องการที่จะให้ทางผู้ว่าคนใหม่นะครับก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยเข้ามาปรึกษามาหารือมาหาทางออกมาเจรจากันเรื่องนี้ว่าจะเอาอย่างไรเพราะว่าเหตุผลของพลเอกประยุทธ์นั้นบอกว่ายิ่งช้าประชาชนยิ่งเสียประโยชน์ครับซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลกรุงเทพมหานครอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตอบกระทู้สดอย่างที่คุณดาวีเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เมื่อวานนี้ฮะโดยหลักใหญ่ใจความก็บอกว่าต้องรอให้เป็นการตัดสินใจของผู้ว่าคนใหม่ครับก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ เพราะฉะนั้นสปอตไลท์ทั้งหลายณปัจจุบันจึงจับต้องไปที่คุณชัชชาติเป็นสำคัญนะครับว่าตกลงเนี่ยคุณชัชชาติจะเอาอย่างไร เพราะถ้าไปดูมุมมองของคุณชัชชาตินั้นด้านหนึ่งอาจจะมองว่ามีความเห็นที่สอดคล้องกับเรื่องที่ทางพรรคภูมิใจไทยมีการตั้งข้อสงสัยอยู่ แต่ที่แตกต่างออกไปก็คือว่าคุณชัชชาติมองมากกว่านั้น มีประเด็นที่คุณชัชชาติค้างคาใจมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับในฐานะที่คนกำลังจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องโครงการนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่เรื่องหนี้ครับ หนี้ 40,000-50,000 ล้านบาทเนี่ยคุณชัชชาติบอกว่ามันเป็นหนี้ที่ภาครัฐก่อไว้แล้วจู่ๆโยนให้กรุงเทพมหานครรับมา มันถูกต้องแค่ไหนอย่างไรสภากทมเนี่ยได้ดำเนินการตามขั้นตอนหรือไม่อย่างไรนะครับและหนี้ก้อนนี้ถ้าทางรัฐบาล เข้ามาช่วยนะฮะในการที่จะแบกรับ แบ่งเบาภาระของกทมจะทำได้หรือไม่ครับนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจว่าในกระแสโซเชียลโดยทั่วไปเดี๋ยวจะมีการวิพากษ์หรือจะมีการพูดถึงกันเรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงในรายละเอียดเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่นะครับนี่เป็นประเด็นแรกที่คุณชัชชาติบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องให้เคลียร์ต้องให้ชัดว่าตกลงเนี่ยมันเข้ามาได้อย่างไรถูกต้องตามกระบวนการตามกฎหมายหรือไม่ ประเด็นถัดมาก็คือเรื่องคำถามว่าโครงการนี้มันผ่านพรบร่วมทุนหรือเปล่าพรบร่วมทุนนี่ก็คือกฎหมายการร่วมลงทุนระหว่างรัฐบาลกับเอกชนปี 2562 ครับ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าโครงการที่มีการลงทุนเกินกว่า 1,000 ล้านนะฮะ มันต้องผ่านพรบร่วมทุนที่ว่านี้นะฮะแต่ว่าโครงการนี้ไม่ได้ผ่าน พอไม่ได้ผ่านปั๊บมันผิดหลักการมาตั้งแต่ต้นนะครับนี่คือสิ่งที่คุณชัชชาติบอกว่าถ้ามันเริ่มต้นผิดอย่างนี้แล้วเนี่ยแน่นอนที่สุด ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกระจ่างให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้องให้ต้องผ่านพรบการร่วมทุนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชัชชาติเนี่ยก็เลยไม่เห็นด้วย เล็กจังรวมไปถึงเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าโดยสารสูงสุด50 บาทก็ดีหรือแม้แต่ผลประโยชน์ที่จะได้รับนะครับจากในส่วนของกรุงเทพมหานครหรือกรุงเทพธนาคม กรณีเช่น การโฆษณาสินค้านะครับบนตัวรถของ BTS ที่ว่านี้ตกลงใครจะเป็นคนได้กันแน่ รายได้เหล่านี้คุณชัชชาติบอกว่าปีหนึ่งประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ล้านบาทนะครับไม่น้อยนะครับสามารถที่จะเข้ามาใช้เป็นรายได้ของกทมในการที่จะไปใช้จ่าย ส่วนต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณชัชชาติบอกว่ามันเป็นหลุมดำครับ หลุมดำที่เกิดขึ้นในโครงการนี้ซึ่งจะต้องสร้างความจริงให้กระจ่างคุณชัชชาติบอกเลยนะครับภายใน1 เดือนถ้าเข้ามาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วจะไปตรวจสอบ3เรื่องทั้งเรื่องหนี้ครับว่าตกลงเนี่ยมันมายังไง เรื่องเกี่ยวข้องกับการขยายเวลาสัมปทานจะมีการทำจดหมายไปถึงครม.ถามว่า ทำไมจะต้องเร่งรีบยังมีเวลาอยู่ต้องผ่านพรบร่วมทุนจะดีหรือเปล่าเพื่อให้สามารถที่จะตอบคำถามของประชาชนได้รวมไปจนกระทั่งถึงการไปว่าจ้างบริษัทเอกชนครับให้เข้ามาเดินรถถึงปี 2585 นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่บอกว่ากำลังเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็สปอตไลท์ ส่องไปที่คุณชัชชาตินะครับเพราะอะไร เพราะอย่างที่เรียนเอาไว้ครับมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของกรุงเทพมหานครไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ ทาง คนที่ไปใช้บริการก็คือประชาชนโดยทั่วไปเท่านั้นแต่มันยังเป็นเรื่องที่จะต้องสร้างความจริงให้กระจ่างนะครับว่าในรายละเอียดก็ดีนะครับสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็ดีเนี่ยมีอะไรแค่ไหนอย่างไรนะครับที่สำคัญเนี่ยประโยคที่คุณชัชชาติพูดนะฮะ บอกว่าเรื่องนี้ต้องอิงอยู่กับผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ แต่ ต้องไม่ให้ เอกชนที่เข้ามาร่วมลงทุนเนี่ยนะฮะได้รับความใจคือต้องได้รับความยุติธรรมด้วย ประโยคนี้มันถูกนำมาตีความว่าจะเป็นมุมมองของใครมองจากฝ่ายไหน
ครับ
แล้วสองเรื่องนี้มันจะสอดคล้องมันจะไปด้วยกันหรือเปล่าหรือมันจะมีนัยยะที่บอกว่ายังไงยังไงมันอาจจะเดินคู่ขนานกันเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่จะแสดงจุดยืนของผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่ว่าจะเอายังไงครับจะชนหรือไม่ชนจะเจรจาหรือไม่เจรจาถ้าจะเจรจาจะเจรจาในระดับไหนนี่ฮะคือสิ่งที่เป็นคำถามสำคัญที่ทุกคนรออยู่ครับ
ครับ ครับฟังคุณประจักษ์นะครับแจกแจงวิเคราะห์ออกมาแล้วดูเหมือนมันมีมิติที่มันเชื่อมโยงกันหลายมิติเหลือเกินนะจะไม่ใช่แค่ความเดือดร้อนผลประโยชน์ของประชาชนแต่มันมีมิติทางด้านการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทั้งความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกทมเองหรือความสัมพันธ์ในพรรคร่วมรัฐบาลเองแต่เราดูปฏิกิริยาดูท่าทีเบื้องต้นของคุณชัชชาติของนายกของมท.1อะไรก็ตามเนี่ยการพูดคุยหารือที่นายกส่งสัญญาณมาว่าพร้อมจะคุยกับคุณชัชชาติเนี่ย
ครับ ครับ
ดูแล้วมันมีความหวังน่าจะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนครับพี่ประจักษ์
คือโครงการนี้ก็เข้าใจว่าเป็นโครงการที่มีผลกระทบและก็กดดันต่อทางรัฐบาล
ครับ
รวมไปจนกระทั่งถึงตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าเอ๊ะความพยายามของกระทรวงมหาดไทยที่จะเสนอเข้ามาทั้งที่คมนาคมเองก็ไม่เห็นด้วยและก็แทนที่จะรอผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีนัยยะมีอะไรมันพ่วงแถมมาด้วยหรือเปล่านั่นก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับแล้วก็พอพูดถึงประเด็นในรายละเอียดซึ่งคนทั่วไปน้อยคนนะครับที่จะรู้ว่า TOR จริงๆเนี่ยในสาระจริงๆเนี่ยคืออะไร
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามสิ่งที่ทางมหาดไทยโดยกรุงเทพมหานครโดยผู้ว่าคนเก่าเสนอมาเนี่ยมันจะไปขัดเงื่อนไขมี TOR อะไรและในส่วนของภาคเอกชนที่เข้ามาดำเนินการ BTSC เนี่ย
ครับ
จะตอบโต้กรุงเทพมหานครหรือกรุงเทพธนาคมอย่างกรุงเทพธนาคมอย่างไรนี่ไม่มีใครรู้นะฮะมันจึงเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าไส้ในเนี่ย
ครับ
คนทั่วไปไม่ทราบครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะคุณประจักษ์ค่ะคุณต้อง
ขอบคุณครับ